สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดี FC หนุ่มอุบลทุกคนครับผม นี่ครับ หนุ่มอุบลก็มาหาเก็บบักถั่วปากอ้าคือเก่านะครับ กินแล้วติดใจครับผม กินแล้วติดใจก็เลยต้องมาเก็บอีกนะครับ ถั่วปากอ้าครับพี่น้อง หลายอยู่ครับ ก็ยังพอมีได้เก็บอยู่ครับ เล็กๆน้อยๆ ที่เพิ่นเก็บแล้วนะครับ นี่ครับผม หมากงามๆเลยครับ พี่น้อง ก็บ่งามปานใดนะครับ คอลอแคแลครับผมนี่ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง หาอยู่หากินแบบนี้แหละครับ วิถีชีวิตคนไทยในต่างแดนครับผม นี่ครับ โอ้ พออยู่ครับนี่ <laughs> หมากประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ก็เหลือประมาณนี้แหละครับ พี่น้อง เหลือประมาณนี้ครับ พอได้เก็บเล็กๆน้อยๆครับ หมากเหี่ยวๆนี่แหละครับผม ที่เพิ่นบ่เอาครับ ที่เพิ่นเก็บแล้วครับ ก็ฝักก็งามพอสมควรอยู่ครับ เอาไปทอดกินนะครับผม เอาไปทอดกินครับพี่น้อง นี่ครับ ต้นนี้ก็มีอยู่สามสี่หน่วยนะครับ นี่ นี่ครับ บักถั่วปากอ้าครับผม หมากคอลอแคแลแล้วครับพี่น้อง ที่เพิ่นหลุดไส้ของเพิ่นนะครับ มันหลุดไส้หลุดเกรดของเพิ่นครับผม เฮากะหาเก็บเอาแบบนี้แหละครับ วิถีชีวิตคนไทยในต่างแดนครับพี่น้อง นี่ครับผม ครับ โอ้ อยู่นี่ใกล้ๆนี่ครับ แนมบ่เห็น ป๊าด นี่ครับ อุ้ย คักเลยครับพี่น้อง บานนี่ นี่ครับผม ต้นนี้ จักหน่วยนี่ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง สี่หน่วยงามๆเลยครับผม โอ้ นี่หมากหนึ่งครับ โอ้ งามๆเลยครับ เอาไปขั่วนะครับ ขั่วแล้วก็ทอดครับผม ต้มแล้วก็เอามาทอดครับ คักหลายครับพี่น้อง นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ หนุ่มอุบลได้ กะสิหาไปเรื่อยๆนะครับ หายางไปเรื่อยๆ นี่ครับพี่น้อง กะจุ่มนี่ก็มีพอได้เก็บอยู่ครับผม นี่ โอ้ ใส่ได้อยู่ครับนี่ นี่ครับ เพิ่นเก็บไปเบิดแล้วครับผม โอ้ ผลครับหมากหนึ่ง โอ้ เอาอยู่นี่ก่อนครับนี่ เอาอยู่นี่ก่อนครับ นี่ครับ สองหมาก สามหมากครับผม โอ้ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ ใส่ได้อยู่ครับนี่ โอ้ นี่ก็มีครับพี่น้อง นี่มองนึง นี่มองหนึ่งครับผมนี่ นี่ครับ โอ้ หมากหนึ่งครับ ประมาณนี้ครับผมนี่ครับจะเป็นปลาที่มันเก็บแล้วนะครับ ก็บ่ค่อยมีแล้วครับผม มีแต่ลำต้นที่แห้งตายนะครับเนี่ย แห้งเหี่ยวตายครับผมก็ย่างหา ประมาณนี้แหละครับโอ้นี่พออีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่หมากหนึ่งครับนี่ นี่ครับ หนุ่มอุบลก็สิเอาใส่ถุงแหละครับพี่น้อง เก็บเบิดแล้วครับ ถั่วปากอ้าครับผม โอ้นี่สองหน่วย สองหน่วยครับนี่ มาคอรอเคแลเลยครับ โอ้นี่แห้งแล้วครับนี่ แห้งๆแบบนี้ก็ใส่ได้นะครับนี่ นี่ครับพี่น้องโอ้พอได้เก็บอยู่ครับนี่ ย่างหาดีๆก็พอได้เก็บอยู่ครับนี่พี่น้องนี่ครับ หมากหนึ่ง นี่ครับทางพี่ก็มี หมากหนึ่งคือกัน พวกนี้จะเป็นหมากหน่อยนะครับนี่ นี่ครับ หาแบบนี้แหละครับผม โอ้นี่ครับนี่ป้าดโถเงานี่ โอ้ สงสัยมันหลอดตาเพิ่นครับนี่ โอ้ ตัวนี้หมากหน่อยๆเนี่ยมันจะบ่แก่ปานใดนะครับโอ้แก่อยู่ครับพี่น้อง เนี่ยเหียซ้ำ นี่ครับเม็ดของเพิ่นข้างใน จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับผม มือกระดำครับกำลังเลิกงานครับผม สามหมากเลยครับหมากเอฟเลยครับผม อู้นี่หมากหนึ่งครับนี่ ใต้ก๊กน้ำนี่ครับ โอ้ ดึงบ่ขึ้นเลย โอ้นี่ครับพอแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผมลำต้นของเพิ่นจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่ครับ ลำต้นของ ถั่วปากอ้าครับผมนี่ จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับผม เป็นแบบนี้เลย ประมาณนี้ครับ ถั่วปากอ้านะครับ ผมก็ เก็บรอบที่สองนะครับ เนื่องจากว่าเอาไปลองกินเบิ่งนะครับมันมันดีครับผม แสบดีก็เลยต้องมาเก็บอีกครับผม นี่ครับ ก็มีเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง <laughs> เคิ่งถุงเลยครับ ครับทางหลังนี่ก็มี อู้ หมากนี่ย่างกายครับผม นี่ครับ โอ้ ย่างกายเลยครับนี่ หมากเหี่ยวๆเลยนะครับ อาจสิแก่แล้วครับ แก่จัดแล้ว นี่ครับ หนุ่มอุบลแนมมาเห็นอยู่วางนี่ครับ เห็นอยู่วางนี่ สามสี่หน่วยครับนี่ โอ้ มีหน่วยหนึ่งครับ ใส่ได้เลยครับ งามๆเลย หน่วยหนึ่งครับ จะเป็นพันธุ์หน่อยนะครับ โอ้ย คือบ่มีนวลครับ <laughs> บ่มีในเลยครับพี่น้อง โอ้ แย่เลยครับ <laughs> บ่มีในเลยครับผม นี่ <laughs> แย่อยู่เนาะครับ เพิ่นจะบ่สมบูรณ์นะครับนี่ บ่สมบูรณ์ครับ บ่มีนวลเลยครับ บ่มีนวล โอ้ นี่ครับ หมากหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ หมากมันใหญ่เลยครับ ครับผม โอ้ อีกหมากหนึ่งครับ นี่ โอ้ย หมากนี่เหี่ยวเลยครับ แต่ว่าก็ยังใส่ได้ครับ รถเพิ่นเหยียบถิ่มนะครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ อีกหมากหนึ่งครับผมนี่ โอ้ หาแนวนี่แหละครับ หาในร่องรถเพิ่นครับ หาในร่องรถเพิ่น โอ้ หายากอีหลีครับพี่น้อง เนื่องจากว่าเพิ่นเก็บเพี้ยนคักนะครับ เก็บเพี้ยนแฮงครับ โอ้โห นี่ครับ หมากหนึ่งครับนี่ โอ้ สองหน่วยครับ โอ้ หมากยังงามเลยครับ แนมมาแต่ไกลๆนี่ ป๊าด นี่ครับ ถ้าเพิ่นเก็บแบบเหลือไว้ก็ประมาณนี้ครับนี่ โอ้ นี่อีกหมากหนึ่งครับพี่น้องนี่ นี่ครับผม แนมเบิ่งดีๆก็พอได้อยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ เกือบย่างกายเลยครับ นี่สองหน่วยเลยครับ นี่สองหน่วยเลย ครับผม ไปต้มนะครับ ต้มแล้วก็ทอดครับผม แซ่บ เข้าท่า เข้าท่าปานเรือแล้วครับ โอ้ นี่ครับ จุ่มนี่ สามสี่หน่วยครับผม สามสี่หน่วยเลย ใบของเพิ่นจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง ใบเพิ่นจะเป็นคล้ายๆใบถั่วดินบ้านเฮาแหละครับ แต่ว่าเพิ่นจะเป็นต้นเดียว เกิดขึ้นต้นเดียวครับผม นี่ครับ หน่วยเพิ่นก็จะเป็นหน่วยแบบนี้ครับ ติดลำต้นแบบนี้นะครับ บ่ได้หมากใต้ดินคือถั่วดินบ้านเฮาครับ จะหมากเทิงต้นครับ ข้างบนต้น นี่ครับผม <laughs> เดี๋ยวผมสิแกะนวลข้างในให้เบิ่งนะครับ สามหน่วยนี่ครับพี่น้อง สามหมากนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้เบิ่งครับผม นวลข้างในของเพิ่น เม็ดข้างใน ตัวนี้จะมีอยู่สามเม็ดนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับผม แบบยังงามเลยครับผม ยังตึงเลย ยังตรงเลยครับ <laughs> หมากตรงๆนะครับผม นี่ครับพี่น้อง อุ้ย คักพี่น้องเอ้ย เอาไปต้มแล้วก็มาทอดนะครับ <laughs> แมงวันตัวนี้ก็ตอมครับนี่ 3 เม็ด หมากละ 3 เม็ดครับ หมากละสามใน นี่ครับ อ้าว พ้ออีกหมากหนึ่งครับผม กำลังสิไป นี่ครับพี่น้อง ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับผม ถุงหนึ่งนะครับ ถุงหนึ่งครับผม ครับ ก็ในคลิปนี้หนุ่มอุบลลูกอีสานก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมหนุ่มอุบลครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผม ก็ในคลิปนี้หนุ่มอุบลก็บ่มีหยังหลายครับ หนุ่มอุบลก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ